สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนาขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel อยู่ค่ะคุณผู้ชม เป็นจังไดเนาะค่ะ ลาวสตาร์มื้อวานค่ะคุณผู้ชม แนวทางของพ่อเสริฐค่ะ มื้อวานลาวสตาร์ก็เข้าคือกันค่ะคุณผู้ชม หลังจากลาวสตาร์เข้าเสร็จ ต่อมาด้วยฮานอยมัดรวมของพ่อก็เข้าคือเก่าค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตอนดึกมาอีกก็เป็นตอนค่ำๆเนาะค่ะ เป็นลาวพัฒนามื้อวานเนาะค่ะ ลาวพัฒนาก็เข้าอีกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยินดีนำเด้อค่ะคุณผู้ชมที่ได้ตัวเลขพ่อไป หยิบจับไปแล้วเลขเข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ดีใจนำค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ก็คือสู้ต่อค่ะคุณผู้ชม เข้าใหม่มื้อนี้ก็ได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ แล้วก็ลาวพัฒนาก็มีอีก วันพรุ่งนี้ก็มีอีกวันหนึ่งค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้จินตนาก็จะฟ้าวลงให้นะคะ ไปเบิ่งเป็นแนวทาง แนวทางของพ่อเสริฐ จะอยู่ในช่องของจินตนา Channel ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำพุ้นล่ะคุณผู้ชม จะลงให้ทุกวันเลยค่ะ พ่อคำนวณให้มาทุกมื้อ เข้าทุกมื้อค่ะคุณผู้ชม เข้าตัวรูด ตัวหน่วยบวกวิน หลักหน่วยค่ะคุณผู้ชม บางที่เนาะค่ะ หลักหน่วยกอดกันเองค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวเลขหลักหน่วยหลักสิบสามารถมาตัวเดียวกันได้ค่ะคุณผู้ชม อย่าแปลกใจนะคะว่าหลักหน่วยเป็นหยังคือไปอยู่ 10 ก็เพราะว่าหลักสิบก็สามารถเป็นตัวเดียวกันหลักหน่วยก็ได้ค่ะเนาะ หลักร้อยเป็นตัวเดียวกันกับหลักหน่วยก็ได้อีกค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นมันกอดกันอยู่ตรงนั้น อย่าคิดว่าหลักหน่วยคือกอดกันเนาะค่ะ เพราะว่าแนวทางก็คือแนวทางค่ะคุณผู้ชม เลข 10 ตัวสามารถโยกย้ายไปไหนได้ แต่คันเพิ่นคำนวณมันก็สามารถกอดข้อกันได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มันจะไปด้วยกัน อย่างตัวรูดจั่งซี้พ่อบอกว่าให้รูด ก็คือเข้ารูดจริงๆค่ะคุณผู้ชม รูดมีแค่สองตัว บ่เข้าตัวใดก็ตัวหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมมักตัวใด ถ้าพ่อขึ้นนำหน้าให้ตัวใดก็คือตัวนั้นเลยค่ะ สังเกตเลยค่ะ แนวทางพ่อเสริฐนะคะ สำหรับผู้ติดตามของพ่อเสริฐมาเป็นประจำ ก็จะรู้เนาะค่ะว่าแนวทางของพ่อเสริฐไปทางทิศไหนค่ะคุณผู้ชม ถ้าผู้บ่ได้ติดตามเข้ามาใหม่ก็ฟังจินตนาอธิบายเด้อค่ะคุณผู้ชมเด้อ แล้วก็เบิ่งไปนำเนาะค่ะ เบิ่งไปนำกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าจินตนาก็ได้ตัวเลขของแนวทางของพ่อมา ก็เอามาวิเคราะห์คือกันค่ะคุณผู้ชม เพื่อความเข้าใจของคุณผู้ชมด้วยค่ะ จะได้เข้าใจตรงกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแนวทางของพ่อมันก็มีเข้ามีหลุดแหละ แต่ว่า หลุดน้อยกว่าเข้าค่ะคุณผู้ชม คือหลุดน้อยมาก เข้าก็คือหมายความว่าตัวเด่นก็เข้า รองก็เข้า กันก็เข้า รูดก็เข้า ก็เรียกว่าเข้านะคะคุณผู้ชม จับคู่ให้บางครั้งไม่เข้า แต่บางครั้งจับคู่ให้กับเขาเป๊ะๆ จังซี้นะคะ มันมาจากตัวที่หน่วย ตัวหน่วยตัววินของเพิ่นนะคะคุณผู้ชม ถ้าเพิ่นให้รูดก็คือรูดนำค่ะ จะได้บ่ผิดพลาดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ กดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม ถ้าอยากเห็นแนวทางของพ่อเสริฐทุกๆ แนวทางค่ะ แนวทางของพ่อให้มา มีลาวสตาร์ มีฮานอยค่ะ ลาวพัฒนา รัฐบาลไทย แล้วก็ออมสินเดือนละครั้งค่ะคุณผู้ชม ออมสินก็เข้าค่ะ เข้าทุกงวดเลยค่ะคุณผู้ชม เข้าติดๆ กันมา แต่งวดของวันที่ 1 ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ 1 มีนาก็คือหลุดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มีหลุดแค่ครั้งเดียวก็เข้ามา 6-7 งวดแล้วค่ะคุณผู้ชม ค่ะ นานๆ ทีมีครั้งหนึ่งหลุดไปก็บ่เป็นหยังนะคะ มาจะหยิบจับแนวทางอื่นๆ แทนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อย่างเช่นลาวพัฒนาจังซี้นะคะ ก็มีวันเว้นวันให้เราได้ม่วนนะคะคุณผู้ชม ให้ได้ม่วน แล้วก็ลาวสตาร์มีทุกวันค่ะ ลาวสตาร์แล้วก็ต่อด้วยฮานอย มีนอยมัดรวมเด้อค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือแนวทางของพ่อเสริฐค่ะ จินตนาจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูทุกวันค่ะ เพราะว่าพ่อคำนวณให้ทุกวันเลย ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพ่อเสริฐที่ให้แนวทางมาค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 13 มีนาคมค่ะ ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของพ่อเสริฐวันที่ 13 เดือนมีนาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม วันพุธเด้อค่ะ ลาวพัฒนาวันพุธของพ่อเสริฐค่ะ พ่อเสริฐให้มาวันนี้เด่น 2 รอง 1 กัน 9 เด่น 2 รอง 1 กัน 9 ค่ะ หลักหน่วยพ่อให้มา 1 2 3 9 ค่ะ 1 2 3 และ 9 ค่ะคุณผู้ชม ตัววินมี 5 กับ 4 ค่ะ 5 กับ 4 ไปวินกันกับหลักหน่วยเด้อค่ะคุณผู้ชม เป็น 51 54 เอ้ย 51 52 53 59 54 จังซี้นะคะคุณผู้ชม จับวินกันเลยค่ะ จะเป็น 49 59 หรืออิหยังซี้ก็จับวินกันเลยค่ะคุณผู้ชมนะ แต่ต้องดูตัวรูดค่ะ ก่อนที่จะวินกันหมดทุกตัว ให้ไปดูตัวรูดของพ่อค่ะ พ่อให้รูด 2 กับ 9 ค่ะ รูด 2 กับ 9 ค่ะคุณผู้ชม จะรูดใส่ตัวไหนก็จับใส่เอาเองนะคะคุณผู้ชมเด้อ หรือว่าซั่นกะเบิ่งของพ่อจับให้ก็ได้ค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้จินตนาแยกให้เบิ้ลเป็นเบิ้ลนะคะ จะได้ดูไม่เยอะค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขไม่เยอะเลยค่ะ พยายามจะกระชับให้คุณผู้ชมเข้าใจค่ะว่าตัวเลขไม่เยอะ ถ้าเทียบกับเซียนอื่นๆ เนาะค่ะเนาะ กะ ของเพิ่นกะบ่เกินกันเนาะค่ะ เพียงแต่ว่าพ่อเอาตัวเบิ้ลเข้ามาทุกงวด จะกันไว้คือเบิ้ลเลยค่ะ ถ้ามื้อใดพ่อบอกเน้นเบิ้ลก็คือเบิ้ลมาอีหลีจั่งซี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม แต่ทีเนี้ยตัวเบิ้ลก็คือมันเข้ามาอยู่ในกลุ่มของตัวที่ไม่เบิ้ล มันดูเหมือนเลขเยอะค่ะ มื้อนี้จินตนาก็เลยแยกให้ค่ะคุณผู้ชม แยกให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆ ว่าถ้าไม่เอาเบิ้ล ถ้าไม่ชอบเบิ้ลนะคะ ตัวเลขมีน้อยเดียวค่ะ จินตนาลืมลงเลขสามตัวให้ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ จินตนาลืมลงเลขสามตัวให้ก็เลยต่อกันเลยนะคะ พอดีลงให้เรียบร้อยค่ะ ตัวบนที่พ่อให้มาก็ 01 21 31 41 51 50 38 ค่ะคุณผู้ชม เน้นให้ก็คือ 41 และ 51 ค่ะ ตัวเบิ้ลจินตนาแยกออกให้ค่ะคุณผู้ชม แยกออกเป็น 11 00 33 88 เป็นเบิ้ลบนนะคะคุณผู้ชมเด้อ เบิ้ลบนค่ะ ส่วนเบิ้ลล่างก็ 22 99 ค่ะ แล้วก็ปกติก็จับคู่สองตัว 91 02 12 32 42 82 92 59 61 เน้นให้ก็คือ 12 แล้วก็ 59 ค่ะคุณผู้ชม ส่วนตัวเบิ้ลก็เน้นให้ 22 ค่ะ มื้อนี้พ่อคิดว่าวันที่ 13 ที่จะถึงเนี่ย คิดว่าคงเป็น 88 อะค่ะ ที่พ่อบอกเนาะค่ะ ถ้าเบิ้ลค่ะ แล้วก็สามตัว 688 288 950 941 951 122 แล้วก็ 132 ค่ะ ให้คุณผู้ชมจับใส่เอาเองเด้อค่ะ ถ้าบ่มักตัวที่พ่อจับให้ค่ะ ไปจับใส่กันเองเลย เพราะว่าหลักหน่วยมันสามารถไปด้วยกันได้กับ 10 ก็หน่วยกับ 10 อาจจะเป็นตัวเดียวกัน เลยกลายเป็นเบิ้ลค่ะคุณผู้ชม แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมไม่จับเองก็ดูตามที่พ่อจับให้เนาะค่ะเนาะ แนวทางของพ่อเสริฐจะเป็นประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม อย่างเมื่อวานก็ที่แตกมาแล้วก็คือกันค่ะคุณผู้ชม แบบเดียวกันหมดทุกวันเลยคุณผู้ชมคะ แต่ว่าถ้าพ่อย้ำก็คือมีเบิ้ลเด้อมื้อนี้ก็คือจะออกเบิ้ลเนาะค่ะ เอาค่ะ แล้วก็ดูอันเมื่อวานค่ะ ค่ะ เมื่อวานของวันที่ 11 ค่ะคุณผู้ชม ของเมื่อวันจันทร์ที่ 11 เข้าตัวรองด้วยค่ะ เข้าที่ 5 เพราะว่าผลออก 4856 เนาะค่ะ เข้าที่ตัวรองแล้วก็ตัวรูดค่ะคุณผู้ชม หลักหน่วยเข้าที่ 5 ค่ะ หลักหน่วยเข้าที่ 5 ทำไม 5 ไปอยู่เป็นหลัก 10 ก็สามารถหลักหน่วยเฮาบ่เข้า แต่ไปเข้าที่หลัก 10 เนาะค่ะคุณผู้ชม มาเป็นหลัก 10 แทนนะคะ ก็ให้สังเกตเอาค่ะคุณผู้ชมเนาะ เข้าที่ 6 พ่อให้มา 65 ก็เข้า 59 นั่นแหละค่ะ เอาค่ะ ไปฟังคลิปของพ่อนำเด้อค่ะ คุณผู้ชมจะได้เข้าใจเนาะค่ะ จินตนารู้สึก อธิบาย ย้านคุณผู้ชมบ่เข้าใจค่ะ เอาค่ะ ไปดูคลิปพ่อด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ครับผม เอา กราบสวัสดีพี่น้องเอฟซีของพ่อเสริฐ แนวทางลาวพัฒนาวันที่ 13 เดือน 3 ปี 67 เท่าความเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เท่าความเดิมวันที่ ลาวพัฒนาวันที่ 8 แต่ว่ามาออกวันที่ 11 พ่อเสริฐก็ใส่สูตรเดิม ก็รู้สึกว่ามาตามเป้าอยู่พี่น้องเนาะ มาที่ 65 เนาะพี่น้อง มันออก 56 แต่พ่อเสริฐให้ที่ 65 พ่อเสริฐให้วิ่งรูด 5 แต่พ่อเสริฐว่าถ้าจะมาเบิ้ลถึงมา 55 แต่มันมา 56 เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าตามเป้าพี่น้องวิ่งรูดน่าจะได้อยู่ เอา วันที่ 13 เดือน 3 ปี 6 วิ่งเด่น 2 รอง 1 กัน 9 วิ่งเด่น 2 รอง 1 กัน 9 วิ่งรูด 2 กับ 9 วิ่งรูด 2 กับ 9 หน่วยบวกวิน หน่วยบวกวิน หน่วย 1 2 3 9 วินด้วย 5 กับ 4 หรือว่าพี่น้องจะเอาแต่หลักหน่วยวินกัน ส่วนแต่ว่า ณ ช่วงนี้ ณ ช่วงนี้หลักหน่วยวินกันเด้อพี่น้องเด้อ ลางเทื่อมาสามตัว ลางเทื่อมาสองตัว สำหรับหน่วยนี่วินกัน แต่ว่าบ่ประมาทก็คือเอา 5 กับ 4 ไปวินนำเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าถ้าวินบ่เป็นก็เอาจับคู่ เอาที่พ่อเสริฐจับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ เอาที่พ่อเสริฐจับคู่ให้ ชุดสามตัว 688 288 950 941 951 122 132 พ่อเสริฐมีความมั่นใจว่าเลขชุดสามตัวมีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อ มีโอกาสสำหรับมื้ออื่น ไปเบิ่งจับคู่บน จับคู่บน 01 11 21 31 41 51 33 88 50 38 00 พ่อเสริฐมีความมั่นใจตัวที่พ่อเสริฐแต้มสีให้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตัวอื่นก็มีสิทธิ์ออกคือกัน แต่ว่าพ่อเสริฐมีความมั่นใจ คือชอบส่วนตัวพ่อเสริฐชอบไปจังซั่น หรือว่าจะให้เอฟซีจับเองก็ได้เด้อพี่น้องนะ เลือกเองก็ได้ ให้เลือกเองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ 02 12 22 91 32 42 99 82 92 59 61 ชุดล่างพ่อเสริฐมีความมั่นใจว่า 22 32 เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจะเบิ้ลก็คือ 99 ถ้าจะเบิ้ลก็คือ 99 สำหรับให้พี่น้องเอฟซีตัดเองก็ได้ หรือว่าจะเอาตามที่พ่อเสริฐจับให้ได้ จับเองก็ได้ แต่ว่าพ่อเสริฐจับมาให้นี่ก็ พ่อเสริฐก็ว่าเข้าแล้วล่ะ มีตัวเข้าแล้ว ชุดบนนี่พ่อเสริฐก็มีความมั่นใจว่าชุดบนนี่น่าจะเป็น 41 นะพี่น้องนะ พ่อเสริฐมั่นใจว่าจะเป็น 41 ถ้าบ่เป็น41ก็อาจจะเป็น88เลยพี่น้องนะเพราะฉะนั้นให้พี่น้อง FC เอาตามที่พ่อเสริฐจับให้ก็ได้หรือว่าจะจับเองก็ได้นะพี่น้องนะหรือว่าพี่น้องจะลองวิ่นเอง ลองวิ่นเบิ่ง ว่าที่พ่อเสริฐให้นะพี่น้องมักตัวไหน เอาไปจับใส่กัน จับใส่กันให้พี่น้อง FC มีความมั่นใจมีความเชื่อมั่น หรือว่าจะ วิ่งรูดเอาก็ได้ถ้าวิ่งรูดเอาพ่อเสริฐฟันธงไปอยู่ที่เลข2นะพี่น้องนะพ่อเสริฐฟันธงไปอยู่ที่เลข2เพราะฉะนั้นก็ให้ FC โชคหมานแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยในแนวทางลาวพัฒนา แต่ว่าช่วงนี้ลาวสตาร์ก็เดินดีอยู่ได้อพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์ก็เดินดีอยู่ฮานอยก็ถือว่าเชื่อถือได้เพราะฉะนั้นแล้วไผเลือกเหรียญช่วยได้ก็เลือกเหรียญได้พี่น้องนะ ว่าจะเหรียญฮานอยหรือว่าจะเหรียญลาวสตาร์ ลาวพัฒนาแนวทางประเสริฐพ่อปันกัน ออกได้ทุกตลอดเวลาแต่สายวิ่งรูดสายรูดก็คือว่าโอเคพ่อเสริฐมีความมั่นใจว่าสายวิ่งรูดนี่บ่น่าจะพลาดนะพี่น้องบ่น่าจะพลาดพลาดยากหลุดยากเอาให้ FC โชคหมานแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ